ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลย EP นี้เราจะไปหมู่บ้านนะครับแต่ว่าก็แรกมันจะมีอะไรที่ขัดขวางที่มันกำลังอยู่ตรงนี้ อ๋อนาย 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 กิน NPC ด้วยเหรอโอ้โห โอเคโจทย์ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอเควันนี้ผมจะไปตะลุยบ้านคุณลุงพี่โตเอ้ยคุณลุงไอ้นั้นแน่นะไม่พูดเดี๋ยวติดเหลืองหรือติดอะไรมันเป็นเรื่อง สำคัญที่เราจะต้องไปตอนนี้ เราต้องไปหาแกะด้วยนะครับ คือเราจะไปตรงนู้นเลยโอ้นู่นไงแกะขั้นตอนแรกนะครับถ้าเราตัดแล้วจะได้ขนเยอะกว่าเดิม จะไม่ฆ่า อ่ะ นายกินหญ้าแล้วเหรอ กินหญ้าก็ นี่ที่ฟาร์มขนแบบง่ายๆมาก โอ้โหได้มาแปะแล้ว เอาอีกแล้วละนาย นายอย่าเดินไป นี่ไงที่ปั๊มขนแกะแบบอีทีเคอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปบ้าน คุณลุงนั้นก่อนนะครับมันกินหญ้า เฮ้ยกว่าจะถึง มาปั๊มขนน้องขนแกะก่อนเอาแล้วก็เดินไปก็จะถึงแล้วนะครับ มันไกลสักขนาดไหน นี่ถ้าผมไปตีมันจะเป็นอะไรบ้าง เหนื่อยชนไหมอะ ชนนะ นี่ข้ามาภูเขาน้ำแข็งกว่าจะมาหานายเอ้าเด็กแล้วเหรอ ทำไมได้ตีละอันแล้วล่ะ แปลกๆเรา ถึงบ้าน NPC เรียบร้อยว้าวใจเย็นๆนี่คือเขา นี่คือเขา เดี๋ยวเราไปดูของบ้านหลังแรกโอ้ของเยอะจังเลยไม่มีอะไรเลยทะลุได้ด้วย มา มีอะไรบ้างอ่ะเอ้ยรู้สึกว่าเจ้าบ้านนี้จะมีอะไรนะครับนี่มันมีอันนี้ นายโง่ไปเลย ประตูเดี๋ยวตบโอ้ยอย่าไปตบ NPC เด้อ โจบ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  เอาจับเอาจัด โอ้เป็นมาจากไหนอะเนี่ย มีอีกไหม ได้เวลาสนุกแล้วสิมันได้เวลาสนุกแล้วสิ ตัดไม้ไปด้วย ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ แกไม่ต้องเกิดฉันจะขอเตียงแกไม่ต้องนอนก็ได้ แต่มันได้เวลาแล้วสิ โชคดีขนาดไหนแล้วสิ ขอไม่ให้ มันได้เวลาแล้วสิมันได้เวลาแล้วสิแกมีเตียงไหมแกไม่ได้ มันได้เวลาแล้วสิ จะเยอะไปไหนอะครับ เพชรก็มีอะไรก็มีต่างๆนานา มันได้เวลาสนุกแล้วสิเฮ้ยอันนี้เราไม่มีทีใช่ไหมเก็บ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 เกี่ยว นายไม่ต้องมาเก็บแย่งฉัน นายปลูกเองไปซะ มันได้เวลาสนุกแล้วสิมันได้เวลาสนุกแล้วสิ โอ้โอ้โหแล้วสินั่นคือเพื่อนของฉัน โอ้เดีย ฉันขอหน่อยนะ ฉันขอหน่อยนะ มันได้เวลาแล้วสิมันได้เวลาแล้วสินี่คืออะไร อ๋อมันไม่มีอะไร โอเคตั้งของไปเลยแล้ว กัน โอเค มันได้เวลาสนุกแล้วสิมันได้เวลาสนุกแล้วสิโอ้ my god ฉันเจอไอ้นี้ เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า NPC ได้กลายเป็นชาวนาชาวไร่ไปแล้ว โอ้โหผมไม่ได้เอาขวานมามันใช้เวลาทำนานจริงๆหมู่บ้านเก่าเราลืมเอาบล็อกอาชีพเราเอามาอย่างวะน่าจะไม่ มันได้เวลาสนุกแล้วสิมันได้เวลาสนุกแล้ว โอ้ซอมบี้ถึงกระโดด มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมล่ะ โอเคเราขอกระดิ่งไปแล้วกัน ขอบใจนะเด้ออะไรเด้ออะไรเด้ออะไรเด้อ บักฮานี่วิ่งเร็วจังเลยไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าโอ้โหไปดีกว่า มันมือเลยใช่ไหม ไปดีกว่ามันมีเตียงไหม หมู่บ้านเลยแถวนี้เลยเหรอผู้ชม หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านร้าง โอ้ยแกอย่ามา บอกว่าอย่ามาไงมาไงอย่ามา พูดไม่รู้ฟังพูด โอ้ยหนอบัสเบอร์ โอเค วิ่งจ้า ตบหนึ่งตีแล้ววิ่ง กลับบ้านก่อนจ้ากลับบ้านจ้า ตุ๊ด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 ดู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  การุณา การุณา ไปหมู่บ้านนู้นแล้วโอ้โหไปรับของมาอย่างดีเยี่ยม คุณนายครับ
ให้ครับ
คุณนายนอนก่อนครับนี่บล็อกอาชีพสำหรับโอ้ ปรับตัวแล้วไหนอีกตัวนึงล่ะ
ไม่รู้แล้วครับ
อีกตัวนึงล่ะไปไหน